พี่น้องป้องปายสวัสดีค่ะสวัสดีสุขสุขคน มาเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ยบัดนี้พี่น้อง <laughs> ยายบลสิพากินนี้หยัง พากินบักแอปเปิ้ล นอนลีลากลีเลีย กินข้าวแล้วนะตอนนี้จะบ่ายสอง บ่ายโมงจะบ่ายสอง ยายบลเลยคิดอยากบักไม้มื้อนี้บ่ทันได้ลงไปเด้แต่ว่ากินเบิดไปแล้วเด้หน่วยหนึ่งกินหมากอัน แพรลอน กินพริกเกลือพี่น้อง แต่ว่าพริกเกลือกะ บ่แดงดอกพริกบ้านเฮามันเผ็ด แถวโคกเริ่มบิน คลิปนี้บนสิมากินก็สิมาเว้า เรื่องอัน เพื่อนๆ FC ที่เว้าสู้กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่ามาอยู่น้ำผัวแล้ว มาอยู่น้ำผัวฝรั่งแล้วผัวบ่ให้ เงินใส่ห้ามนั่นห้ามนี่บ่ได้กินของ บ่ได้กินอาหารไทย อันนี้บอกกับคนใกล้โตเลยเด้ออันนี้ ยายบนสิยกตัวอย่างคนใกล้โต ซึ่งเป็นน้องของเพื่อนยายบนนี่แหละ ผมก็เคยบอกกับเขา เคยให้กำลังใจกัน ให้คำแนะนำคำปรึกษากัน คือเขาอ่ะเพิ่งจะเจอแฟนเขาอ่ะ ที่หลังยายบนโดน ปีสองปีเนาะ อันนี้เขามา เขาปีหนึ่งเพิ่งจะต่อวีซ่าต่อปีที่สอง เมื่อกี้นี่แหละ เขาอยู่ประเทศ ฝรั่งเศส ยายบนจะบ่ขอจะบ่เอ่ยชื่อ นะคะ มาในวีซ่า หยังล่ะเขาเฮ็ดกันมา เจอกันครั้งเดียว เจอกันครั้งเดียวที่ไทย ที่แรกคุยกันในเว็บหาคู่ บัดนี้ เฮ็ดวีซ่าส่งเอกสารไปให้ผู้สาวมาบ่ผ่าน ฝ่ายชายก็เลยบินไป แล้วก็ เลยให้ผู้หญิงนี่ พอไปเจอกันแล้วก็กลับมาแล้วก็ให้ผู้หญิง เดินเรื่อง เฮ็ดวีซ่ามา ได้ปีหนึ่งเด้เฮ็ดวีซ่าไปเจอกันครั้งเดียวไปอยู่บ่กี่มื้อ ผู้หญิงไปเฮ็ดวีซ่าผ่าน ได้วีซ่าปีหนึ่งฝรั่งเศสพี่น้อง อันนี้ยายบลก็บ่ได้ถามแน่ชัดว่าเขาเฮ็ดวีซ่าประเภทใด แต่ว่าวีซ่ามาแต่งงานนั่นล่ะ บัดนี้พอมา อยู่ ก็ยังบ่ได้แต่งงาน บัดนี้มารู้สึกว่า ฝ่ายชายนะคะบ่โอเค บ่โอเคแบบใด บ่โอเคในการขี้เหนียวขี้ถี่ เงินบ่ให้ใช้ แต่ว่าในการที่ support ครั้งแรกคือเขาให้อยู่ ให้เอาไปเฮ็ดวีซ่า ให้เอาไปเฮ็ดวีซ่าวีหยังนี่มาหาเขาแล้วคือมาอยู่นำเขาแล้ว ไม่ ทุกอย่าง ไม่มีการจ่ายไม่มีการอะไร เจ้าอยากกินหยังเจ้าบ่ซื้อเจ้าก็บ่ได้กินเจ้าก็กินนำข่อย ผัวพากินหยังก็ต้องกิน นั่นล่ะพี่น้องแล้วงานก็บ่ได้แต่งแต่งงานก็ยังบ่ได้แต่งจน มีการทะเลาะเบาะแว้งแบบว่าคือฝ่ายชายก็เป็นคนที่ เจ้าอารมณ์แน่ เจ้าอารมณ์เป็นคนใจร้อนโวยวายขี้หงุดหงิดเวลาหยังบ่ถูกใจนี่ มันจะเตะสิ่งเตะของใส่จั่งซี้นะ ด่าจั่งซี้นะ น้องเขาก็เลยทนบ่ได้ เขาเลยโทรไปหาพี่สาว พี่สาวอยู่เยอรมันซึ่งมันก็อยู่ในละแวกเดียวกันมันก็บ่ไกลกันไปไหนแม่นบ่ถึงว่าไกลมันก็ยัง ข้ามไปหากันได้จั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยให้พี่สาวไปรับมาก็มาอยู่นำพี่สาว บัดนี้ ใจดีแล้วก็กลับไปหากันอีก กลับไปหาเขาอีกคือเก่า เขาอ่อยก็กลับไป ก็คือเก่าพี่น้องก็คือเก่าก็บ่ได้เปลี่ยนนิสัย งานก็บ่ได้เฮ็ด อย่างหยังก็บ่ได้กินคือเก่าหั้นล่ะ งานบ่ได้เฮ็ดในที่นี้บ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดงานบ้านนำเขาน่ะเฮ็ดเขาพาเฮ็ดสวนเขาพาขุดดินเขาพาเลี้ยง ไก่เขาพาเฮ็ดหยังเฮ็ดก็เฮ็ดนำเขาเขาก็ให้พาเขาพาเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดนำเขา เขากินหยังก็ต้องกินนำเขา บัดนี้เราก็คือคนไทยเฮาเนาะ ก็อยากกินข้าวอยากกินข้าวเหนียวอยากกินอาหารอีสานเฮาแม่นบ่ ซื้อเอา เจ้าของมีเงินติดตัวไป เอาเงินเจ้าของซื้อเอา จนในที่สุด รอบสองหนีมาอีก หนีมาให้เพื่อนไปหับเพื่อนอยู่เยอรมันคือกันนี่แหละบ้านเดียวกัน ไปหับมา บัดนี้ พี่สาวเขาก็เอาเขาหับมากับบ่ถึงบ้านพี่สาว พี่สาวกับพี่เขยก็ไปหับเอาพี่สาวพี่เขยอยู่เยอรมันก็ไปหับเอาอีก ก็ไปเฮ็ดงานนำเขาบัดนี้ไปเฮ็ดงานอยู่นำเพื่อน อยู่ร้านนวด รับจ็อบ ไปนวด ก็ได้เงิน วีซ่าก็สิเบิด ปีหนึ่ง วีซ่าก็สิเบิดก็เลยตัดสินใจ สิกลับมาไทย พี่สาวกะตอนนั้นพี่สาวกะยังไปไปมามาอยู่ก็เลยสิพากันกลับมา ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้ว บัดนี้เลาะเมื่อสิขึ้นเครื่อง ผัดก็บ่รู้ว่าคิดจังไดโทรไปหาเขาอีก โทรกลับไปหาผู้ชาย อยู่อันฝรั่งเศส เขาก็เลยมาหับอีกมานี่ เขามาหับ ก็กลับไปนำเขาอีก กลับไปนำเขา กลับไปคราวนี้เขา อยู่ 2-3 เดือนมั้ง เขาก็เลยแต่งงานให้ โดยที่ก่อนเขาจะแต่งงานคือเขาเคลียร์หมดทุกอย่าง เขาเคลียร์กับลูกเขาพร้อมเขาเคลียร์ คือทรัพย์สมบัติทรัพย์สินอีหยังเขามีอีหยังเขา เซ็นพินัยกรรมโอนมรดกให้ลูกเขาเบิดเลย เขามีหยังเขาให้ลูกเขาเบิดเขาเซ็นพินัยกรรมไว้เรียบร้อย แต่ มาจดทะเบียนกับเฮา บัดนี้ พวกยายบนกับพี่สาวแกนี่ก็เตือน ว่าสิจดไปหยังล่ะ สิจดเฮ็ดหยังล่ะ จดไปก็บ่ได้อิหยังสิรอเอาแต่เงินนั่น แม่หมายมันตายบ่มันแข็งแรงอยู่นี่มันสิตายบ่มึงสิตายก่อนบ่ วันมึงสิตายก่อนเขาบอกสิได้บ่ล่ะเงินแม่หมายเขา บัดนี้แกก็เลยว่า บ่คิดสิเอาเงินแม่หมายขอแต่ได้จดทะเบียนแล้วก็สิ ไปเรียนภาษาแล้วก็ขอบัตรอีหยังของเขาดอก ได้บัตรแล้วก็สิไปหาเฮ็ดงานสิหาเก็บหากำเอาเงินว่าซั่น บัดนี้ก็เลยว่าเพื่อนๆหลายๆคน พี่เพื่อนก็แนะนำก็บอกแล้วว่าบ่ต้องจด บ่ต้องจด ถ้าจดแล้วถ้าเกิดไปเจอผู้ชายผู้ใหม่ มันสิเอาบ่ได้ มันสิไปแต่งบ่ได้ถ้าแต่งก็คือต้องไปฟ้องยงฟ้องหย่ามันก็สิยากอีกถ้าเขาบ่หย่าให้ กับเอาผู้ใหม่บ่ได้ บ่มีสิทธิ์จดทะเบียนกับคนอื่นนู่นนี่นั่นอีกแต่แกก็บ่ฟัง มานี่ ก็จดทะเบียนแล้วณซุมื้อนี้ เรียนก็ยังบ่ได้ไปเรียนภาษาแต่ว่าเรียน อยู่นี่เขาบ่เน้นเสียงว่านะบ่เน้นการเรียนภาษาสักเท่าใดนะแต่ว่าขอให้ได้บัตรอีหยังดอกแล้วก็ไปเฮ็ดงานได้ บัดนี้แกก็รอตัวนี้ล่ะ แกก็รอตัวนี้บัดนี้ณซุมื้อนี้ บ่ได้มีความสุขเลยพี่น้องบ่ได้มีความสุขเงินก็บ่มีบัด มื้อใดผัวอารมณ์บ่ดีเขา กระแทกแดกดันเขาเฮ็ด ประชดประชันใส่ก็ได้นั่งไห้ โทรมาหาแก บัดนี้มันบ่ได้มีแต่ผู้นี้ มันบ่ได้มีแต่ คนที่ยายบุญรู้จัก ยายบุญไปเบิ่งในคลิปเลี้ยวใน คลิปเลี้ยว Facebook ในTikTok บัดนี้ พากันเว้าเรื่องว่า เว้าเรื่องว่า ผู้ชายต่างชาติบ่ดีน่ะมันก็มีเด้พี่น้องมีเด้ทั้งดีทั้งบ่ดีเด้มันมีปนกันอยู่เนาะ ผัวบางคน อีตอนโปรโมชั่น ใหม่ๆคือดีเบิดทุกอย่าง ดีเบิดทุกอย่าง บัดนี้พอเบิดโปรโมชั่นเราเป็นจั่งใดพอมาอยู่นำเขา พอ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่นำเขา อยากกินหยังก็บ่ได้กิน เงินก็บ่มีงานบ่ได้เฮ็ดเขาบ่ได้ให้เงิน เขาให้อยู่เป็นแม่บ้านเฮ็ดงานบ้านก๊อกๆแก๊กๆงานบ่ได้เฮ็ดอยู่นำเขานอนนำเขา แต่ว่าอยู่ด้วยความแบบ ทุกข์ทรมานแบบใดวะติ เข้าห้องน้ำดุก็บ่ได้มันจ่ม ว่าเปลืองน้ำ อาบน้ำโดนบ่ได้มันจ่มว่าเปลืองน้ำ คันอยู่โซนทางมันร้อนจั่งซี้ เมียสิเปิดพัดลม บ่ได้มันเปลืองแต่ว่ายามมันร้อนมันเปิด คันมันลุกหนีมันปิดเฮาสินั่งอยู่หั้นก็สร้างมันบ่ให้เปิดเสียงว่า พี่น้องมันเป็นตาหน่ายอยู่บ่ บัดนี้ อยากกินหยังก็บ่ให้กิน บ่ให้เงินไปซื้อ อยากกินหยังณตรงนี้ก็คืออยากอาหารไทยอยากกินข้าวเหนียวอยากกินอาหารไทย บ่ได้กินบ่มีเงิน บ่มีเงินซื้อ แม้แต่เงินสิส่งกลับบ้าน บ่ต้องเว้าหาเลยแต่เงินสิซื้อกินก็บ่มี อันนี้หลายคนหลายในอันคลิปเลี้ยว มาโพสต์ลงมาเฮ็ดคลิป ลงสู่สาธารณะ บัดนี้เฮาก็เล่นโซเชียลเฮาก็เห็น แต่มันบ่ได้มีทุกคน แต่ว่าคนใดที่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ก็เป็นตาน่าเห็นใจเด้พี่น้องเฮาเป็นคนไทยเป็นผู้หญิงคือกันก็น่าเห็นใจก็ ส่งกำลังใจก็อยากให้กำลังใจแหละพูดถึงว่าจังพวกเฮาจังยายบลนี่ก็บ่ได้ถึงว่า มาตกระกำลำบากอีหยังนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางก็คือ อยากกินหยังก็กินอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้รวยล้นฟ้าบ่ได้ไฮโซโกเก๋อันนั้นเฮาบ่ได้อยู่ในระดับนั้น เฮาบ่ได้เฮ็ดตัวแบบนั้น แต่ว่าเห็นเพื่อนที่เขาแย่ไปกว่าเฮาอีกเฮาก็อีโตนแม่นบ่พี่น้องเฮาก็อีโตนเฮาก็ได้แต่ให้กำลังใจ คือของแม่นมันซอยกันบ่ได้เด้ มันแล้วแต่บุญวาสนาไผมัน แม่นเฮาสิแนะนำเขา เขาก็บ่เอาพี่น้องเพราะว่า บางครั้งเฮามองว่าผู้ชายบ่ดี เขาก็ว่าบ่ดีแต่ ลึกๆแล้วเขาอาจจะมีส่วนดีที่ผู้หญิงประทับใจ ที่เฮาบ่รู้ แน่ถ้ามันบ่ดีมึงคือบ่หนีเนี่ย เฮาสิเว้าจั่งซี้ แน่คันมันบ่ดีมึงคือบ่หนีเจ้าคือบ่หนีเจ้าคือบ่เลิก เขาก็บอกว่า ลองเบิ่งก่อน ลองเบิ่งหามันดี หรือบ่ก็โอ๊ยจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ แนวมันดีมันก็มีอยู่เนี่ยนี่เขาบอกแบบเนี้ย แล้วเฮาจะไปบอกแบบใดบัดนี้มันก็ต้อง แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่บุญวาสนาอย่างพี่น้องนั่นล่ะ อันนี้มันออกความคิดเห็นหรือว่า มันจะไปซอยกันอีหยังบ่ได้มันอยู่ที่ตัวของคนคนนั้นที่เลือกแล้วก็บุญวาสนาของคนคนนั้นนำเด้ พี่น้องว่าบ่ บางคนว่าเขาบ่ดีคือบ่หนีเขาบ่ให้หยังไปอยู่เฮ็ดหยัง เขาก็อาจสิ มีความฮักต่อกันอยู่แต่ว่าอย่างอื่นเขาบ่ดีเขาบ่ได้ support ก็สิอดเอาหรือเปล่าหรือจั่งใด อันเนี้ยเราก็บ่ได้รู้นำเขาคือรู้สิ่งซุอย่าง เรื่องลึกๆเราอาจจะบ่รู้นำเขาจั่งซี้นะ ที่เขาออกมาเว้าเขาอาจจะเว้าเป็นบางส่วน ในส่วนที่ผู้ชายบ่ดี ในส่วนที่เขามัก ส่วนที่ผู้หญิงมักในตัวผู้ชายอาจจะบ่เว้าจั่งซี้นะพี่น้อง บ่แม่นแต่ยายบลเว้าเด้ บ่แม่นว่าแต่ยายบลเว้าเองเด้ หลายๆคนที่เบิ่ง YouTube หรือหลายๆคนที่เบิ่งคลิปเลี้ยวเบิ่ง TikTok ก็สิเห็นนะคะ ว่า ได้แฟนฝรั่งแล้วพอมาอยู่กับฝรั่งแล้วเป็นจั่งซั้นจั่งซี้คือเขาแชร์ประสบการณ์หรือว่า เรื่องเล่าต่อๆกันมาหรือว่าอิหยังจั่งซี้มันหลายเด้มันหลากหลายอีหลีพี่น้อง แต่ว่าถ้าเรื่องแบบนั้นบ่ถืกกับไผก็คือดีนะคะบ่ถืกกับไผก็คือดี จังยายบลเว้าอยู่นี่ว่า ถ้าไปอยู่กับเขาหรือว่าถ้ามาอยู่กับเขาแล้ว เขาบังคับ กดขี่เฮาบ่ให้เฮาเฮ็ดอันนั้นบ่ให้เฮาเฮ็ดอันนี้ อยู่แบบคับที่อยู่คับที่อ่ะเอาอยู่แบบคับที่คับใจอ่ะพี่น้องเอาคับทั้งที่คับทั้งใจอ่ะ กูอยากกินข้าวกูก็บ่ได้กินเขาบ่กินข้าวเขากินขนมปังเขากิน อย่างอื่น ที่มันบ่แม่นอาหารไทยก็ต้องกินนำเขา เพราะว่าเฮาบ่มีเงิน บ่มีเงินที่สิไปหาซื้อ เฮาบ่ได้อยู่มื้อหนึ่งมื้อเดียวซึ่งเฮาไปอยู่ตลอดแล้วเฮาแต่งงานแล้วจั่งซี้น่ะ เราบ่ได้ต้องทนงานก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้ พี่น้องเอา ซึ่งมันเป็นอีหยังที่ โอ้บอกเลยว่าทรมานไทยบน บอกกับบุญบาปสาธุเนาะ อันเทวดาอย่าขายบุญบ่ขามาบ่เหยียบยายบนคือสิ บ๊ายบายล่ะ อยู่ไสก็ สิคืออยู่บ้านเฮาอยู่บ่พี่น้องคันเราทรมานคันลำบากจิตใจปานนั้นเนาะ อยู่บ้านเฮาแม่นสิทุกข์สิยากก็ได้กินข้าว จ้ำป่นจ้ำแจ่วตำบักหุ่ง มันก็มีความสุขเด้ ถ้ามันบ่มีดีเลยถ้ามันบ่หยังเลยมันมีตั้งแต่ แนวบ่ดีก็คือ ตัดสินใจหั่นล่ะ แต่ว่าจังยายบนนี่เนาะที่ เว้าตรงๆเลยเด้อ ยายบนคบกับพ่อใหญ่ลูนี่นี่ ยายบนบ่รู้เลยนะว่าเรามีทรัพย์สินทรัพย์ อีหยังของเราเนี่ย ยายบนบ่รู้เลยนะ แต่ยายบนเอาฮู้ตั้งแต่ว่า เรามีบ้านเนี่ยเราถ่ายรูปบ้านที่เรานั่งถ่ายอยู่กับแมวกับหยังเวลาเราวิดีโอคอลเนี่ย แต่ยายบนก็บ่ได้ถามนะว่าบ้านเป็นบ้านของยูเองเลยบ่ยูเช่าอยู่หรือว่า ยูซื้อแล้วยูผ่อน อีหยังจั่งซี้ยายบนบ่เคยถามแล้วยูเฮ็ดงานหยัง ยูมีรถยูมีบ้านยูมีหยังยายบนบ่ถามเลยพี่น้อง ถ้าแม่นว่าดวงวาสนาบ่มีเนาะ ถ้าแม่นเลาเอายายบนมาแล้วถ้าแม่นมาเจอแบบว่า บ้านก็เช่า ทุกอย่าง ต้องอยู่ในการเช่า อยู่ในการจ่ายเบิดนี่ เราบ่ได้ให้เงินเฮาเนี่ยส่งเสียให้เฮาเนี่ย ก็บ่รู้กันล่ะว่ายายบน สิอยู่ได้บ่อันนี้คือเว้าแบบตรงๆนะ สิอยู่ได้บ่นะที่นี่คือหยัง เฮาสิบ่มีเงินส่งบ้านนั่นติพี่น้อง เพราะว่ายายบลบ่ได้มานี่ยายบลบ่ได้เรียนบ่ได้เรียนภาษาพอจะได้ไปหาเฮ็ดงานและอายุก็หลายแล้วแม่นบ่ ยายบลอาจจะฮักก็จริงอยู่ยายบลอาจจะบ่มาอยู่แบบนี้ ยายบลอาจจะบ่มาอยู่แบบนี้ อาจจะมาเห็นครั้งเดียวแล้วยายบลอาจจะบ่มาอีกก็คือ แม่นฮักปานใดยายบลก็สิอยู่บ้าน ก็สิท่าเลาอยู่บ้าน เลาคิดฮอดก็ให้เลาบินไปหาเอายามช่วงซัมเมอร์ช่วงเลาปิดเทอม ถ้าเป็นจั่งซั้นเนาะเพราะว่าหยังว่าติ คันยายบลมาแม่นบ่พี่น้องเอาคันยายบลมาคือถ้าเลาบ่ support เลยนี่ บ่ส่งเสียทางบ้านให้เฮานี่แม่นบ่ ยายบลจะต้อง ควักเงินเจ้าของทุกบาททุกสตางค์ในช่วงที่เฮาบ่อยู่นี่ส่งเสียให้ทางบ้านส่งเสียให้พ่อ ค่ารายจ่ายจิปาถาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาโน่นนี่นั่นเฮาจะต้องเป็นคนส่งเองนี่ สิไหวอยู่บ่พี่น้องว่า เนาะยายบลว่ายายบลบ่ไหวยายบลบ่ไหวคือเงินเฮาหาไว้เฮาก็ไว้แต่ใช้ยามจำเป็นยามที่มันอุบัติเหตุ ถ้ามาเห็นสภาพการเป็นอยู่เพิ่นแล้วมันบ่โอเค ยายบลก็คือจะบ่มาอีกพี่น้อง บ่มา จะอยู่มาอยู่ได้มาเห็นครั้งแรกเทื่อเดียวก็คือจะบ่มาแต่อันนี้ ในกรณีของยายบลนี่ ก็ถือว่าดวงวาสนาถือว่าไคเติบ ที่ยามช่วงและยายบลมาเลาก็ส่ง เงินกลับบ้านให้ตลอด โอนเข้าบัญชีให้ยายบลโอนไปทางบ้านไป support ทางบ้าน ยายบลก็เลยสบายตรงนี้นะคะว่าบ่ต้อง กังวลบ่ต้องเอาเงินตัวเองส่ง แล้วการกินอยู่ยายบลอยากกินหยังยายบลก็ได้กินแล้วงานเฮาก็บ่ได้เฮ็ด แค่เฮามาช่วง relax มาพักผ่อน มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเค เฮาก็ฮักเขาเขาก็ฮักเฮาเขาก็ support เฮาได้ นี่ล่ะที่ทุกคนว่าถ้าเขาบ่มีเงินให้ ถ้าเขาบ่ให้เงิน แล้วเจ้าสิรู้สึกจั่งใด ถามว่าฮักบ่ฮักคือเก่านั่นล่ะคนฮักน่ะบ่ได้หวังอิหยังมากบ่ได้หวังเรื่องเงินเรื่องทองอิหยังมากมายเพียงแต่ซอยได้ในระดับหนึ่งก็โอเคแล้วแต่ว่าที่ยายบลเว้าว่าถ้าเราบ่มีหยังเลยบ่ได้ซอยได้หยังเลยเอายายบลมานอนนำซื่อๆเอามาอยู่ซื่อๆนำเลากินของนำเลาบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่ได้กินอาหารบ้านเจ้าของ ยายบลอยู่บ่ได้เด้พี่น้อง บ่แม่นว่า เพิ่นบ่ย้อนเพิ่นบ่ให้เงินติด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่าง ทุกอย่างอะล่ะ ยายบลต้องการจะอยู่บ้านเราดีกว่า เฮ็ดงาน ขายของเฮ็ดนามีรายได้ ดูแลครอบครัว อยากหยังเฮาก็กิน คิดฮอดโทรหากัน ถึงเวลาให้เลาบินไป แม่นบ่ แม่นเลาบ่มีเงินส่งให้ก็บ่เป็นหยัง แม่นเลาบ่มีเงินส่งให้ก็บ่เป็นหยังแต่ก็ซอย พูดถึงว่า แม่นว่าบ่ได้นั่นเขาก็ นิดหน่อยเขาก็ให้เฮาอยู่แล้วล่ะแม่นบ่ล่ะพี่น้องว่าแต่ว่าบ่มีเลยนี่คันว่าบ่มีเลยนี่ มันเป็นไปได้อยู่ติ มันเป็นไปได้อยู่ติคันบ่มีเลยก็คงจะบ่เอาล่ะแม่นบ่ผู้ใดก็คือสิบ่เอาล่ะ อยู่ผู้เดียวดีกว่าแม่นบ่ล่ะ ความรัก ใช่มันทำให้เรามีความสุขทางจิตใจ แต่ว่า คนเฮาอ่ะการที่จะดำรงชีวิตอ่ะมันขับเคลื่อนไปด้วยเงินเด้พี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีเงินเฮาก็อยู่ยากครอบครัวเฮาก็อยู่ยากทุกอย่างจะเป็นอุปสรรคหมดเลยมีปัญหา จั่งใดเพิ่นก็ต้องใช้เพิ่นก็ต้องให้เฮาใช้ล่ะบ่น้อยก็หลายล่ะ ตามที่ยายบล คบกับฝรั่งมานะบ่เคยแบบว่าบ่เคยให้เงินเลย เอามาอยู่นำซื่อๆบ่เคยให้เงินเลยนี่บ่มีนะคะ ขนาดพ่อใหญ่บิวอยู่ไทยเลาก็ยังให้ บ่ได้ให้น้อยเลาก็บ่ได้ให้หลายก็เลาก็ให้น้อย เลาก็ support เรื่องการอยู่การกินอันนี้ก็เว้าบ่เซาเรื่องว่าฝรั่งไปอยู่ไทยบ่รวยเนี่ย นี่ล่ะพี่น้อง หลายคนที่มาแล้วเจอปัญหาที่ว่า ผัวบ่ให้เงิน แล้วงานก็เจ้าของก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแต่งานบ้านซอยผัวเฮ็ดแต่โน่นนี่นั่นซอยผัวเงินบ่ได้ บ่มีเงินเก็บบ่มีเงินส่งกลับบ้านบ่มีเงินซื้อของที่ตัวเองอยากกินกิน เฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจ เข้าห้องน้ำโดนก็จ่มอาบน้ำโดนก็ด่า เปิดพัดลมก็ย้านเปลือง มันก็บ่ไหวแม่นบ่แบบนี้พี่น้องว่าโอ้สรุปแล้วก็ เอาอันนี้โซเรื่องของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเว้าสู่กันฟังว่าผู้ใดเจอแบบนี้ก็น่าเห็นใจนะคะก็ให้กำลังใจแม่นบ่ ถ้ามันบ่ไหวก็ถอยออกมา นั่นล่ะ ยายบลน่ะเคยเจอตั้งแต่บ่ทันได้มาแล้ว มาสิเมืองนอกถ้าอยากรู้ว่านรกมีจริงเดี๋ยวยายบลสิบอก ความเก่าสู่ฟังเด้อ <laughs> บ่ได้อันนี้จะไม่ระบุชื่อใครเป็นคน ว่าให้ยายบลคือมันมากมายมากเดี๋ยวคลิปหลังยายบลจะบอกสู่ฟัง ว่าเขาว่าให้ยายบลน่ะ ถ้าอยากเห็นนรกมีจริงอ่ะให้มา นั่นแหละ